สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map อะไรไม่รู้นะครับนะ เราก็จะลองเข้าไปเลยนะครับ คือ map เนี้ยผมได้ทำการฟาร์มมาก่อนแล้วนะ map นี้ผมได้ทำการฟาร์มมาก่อนแล้วนะครับ คือโอ้ย lag แป๊บนึงครับขออยู่ให้นิ่งก่อน ถ้าเราอยู่นิ่งมันจะไม่ lag นะ เอาขาขาขาไปหมดละ โอเคครับเริ่มไม่ lag นะ คือ map นี้นะครับ มันเป็น map เกี่ยวกับการมาจนภัยไปฆ่าปีศาจนะครับ ก็ ไอ อาร์ พี จี ที่ผมได้นะ มันไม่ใช่อาวุธต้นเกมนะครับ อาวุธต้นเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปนะ อันนี้คืออาวุธต้นเกมครับ แล้วก็อันนี้คือชุดเกราะต้นเกม อันนี้คือระเบิดต้นเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ระเบิดต้นเกมไป แล้วก็อันนี้ไม่มี เดี๋ยวผมจะใส่ อันนี้ของต้นเกมด้วยนะ แล้วก็ชุดเกราะของต้นเกมเนี่ยก็จะเป็นชุดเกราะสีแดงครับ นี่ครับชุดเกราะสีแดงนะ เป็นชุดเกราะของต้นเกมนะครับ ตอนนี้ผมก็แต่งตัวเป็นต้นเกมนะครับ คือชุดเกราะเนี่ย แต่ละชุดเกราะมันมีความสามารถอยู่ด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถไปเข้าร่วมกับเพื่อนเขาที่จะชวนประชนภัยได้เลยนะ เออ เพื่อนเขามี minigun มีอะไรเนี่ย ผมมีแค่เอ่ออะไรวะเขาเรียก
Launching the diver.
ผมมีแค่ปืนกากๆที่เพิ่งเริ่มเกมมา
Three, two.
อันนี้ผมฟาร์มมาก่อนแล้วนะครับ คือวิธีการฟาร์มเนี่ยมันไม่ยากเลยครับ ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่วะ สามหมื่นห้าพันห้าสิบห้าห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ผมมีเงินอยู่เท่านั้นครับ ซึ่งเงินเหล่านั้นสามารถเอาไปสุ่มชุดเกราะแล้วก็สุ่มระเบิด แล้วก็สุ่มปืน ปืนกลแล้วก็สุ่มปืนพกได้นะครับ ก็คือ อาร์ พี จี ผมได้มาจากการสุ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็แต่งตัวเป็นคนที่เพิ่งเข้าเกมมาใหม่อะนะ เอ่อ อ๋อแป๊บหนึ่งครับรอให้มันโหลดก่อน อันนี้อันนี้ก็เป็นด่านทะเลทรายนะครับ ก็คือพอเราลงมาจากเครื่องบินแล้วเนี่ย มันก็จะมีบอสอยู่ตรงนู้นนะครับ ให้เราทำการปราบบอสครับอือ ให้ระวังบอสด้วยนะ ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นบอสอยู่ตรงนู้นนะ ก็ให้เราทำการปาระเบิดสีส้มไปครับระเบิดสีส้มเนี่ยจะเป็นระเบิดปืนกลนะก็คือมันจะมีปืนกลร่วงลงมาจากท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปที่หนอน เดี๋ยวนะ เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ หนอนมายิง ยิงยิงยิง โอเคผมจัดการได้แล้ว แล้วก็ทำการวิ่งไปตรงนู้นนะครับ เพื่อนมีแต่อาวุธโหดๆผมมีผมคนเดียวนี่แหละที่เพิ่ง คือเพื่อนอาจคือเกมเนี้ยนะครับ สามารถฟันกันเองได้นะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนฟันผมผมก็ได้รับ damage นะ คือถ้าเพื่อนปาระเบิดใส่เราเนี่ยเราก็ได้รับ damage นะครับ แล้วเราก็จะกระเด็นไปด้วย ใน map นี้มีระเบิดโหดๆหลายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดที่มีเลเซอร์ตกลงมาจากฟ้า ไม่ก็เป็นระเบิดอุกกาบาต บางทีก็เป็นเกราะครับ เอ่อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระเบิดยารักษานะครับ อันนี้เป็นระเบิดปืนกลครับที่ผมเพิ่งใช้ไป อันนี้คล้ายๆกับระเบิดธรรมดาครับ อุ้ยอุ้ยมันเริ่มยิงมาแล้ว คือระหว่างที่เราทำภารกิจตรงนี้นะ มันก็จะมีพวกนี้มาป่วนนะ ให้พวกเราทำการฆ่ามันนะ ปืนหมดแล้ว ปืนหมดแล้ว ใช้ปืนพกก็ได้ บุย ใช้ปืนพก เอาอู้แหละ โหลดโหลดโหลด ตอนนี้นะครับผมก็ทำการจัดการศัตรู คือโอ้อันนั้นเป็นศัตรูระดับโหดๆเลยนะ อุ้ย พวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้วเดี๋ยวปาระเบิดปูพรมปาระเบิดปูพรมโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอจัดการในพวกตัวในพวกนี้ก่อนนะ โอ้ยแล้วเพิ่งมาวางโล่ตรงนี้นะทำไมไม่วางเข้าไปตรงนี้วะ เออ ตอนนี้เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วครับ ผมต้องยืนเฝ้าจนตรงนี้จนกว่ามันจะเต็ม เออมันมันยิงมาแล้วมา มันยิงมาแล้วมา ยิงยิงยิง มันยิงระเบิดมา มันยิงระเบิดมา โตตอบมัน โตตอบมัน โอ้ยโอ้ย ผมน่าจะต้องอยู่ตรงนี้อีกไม่ไม่นานนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ใกล้จะชนะพวกมันแล้วนะ คือตัวบินนะครับมันจะยิงยากมากเลยนะ ถ้าไม่เป็นสไนหรือว่ามือธนูเนี่ยตัวยิงจะเป็นตัวที่ฆ่ายาก โอเคครับ ตรงนี้เกือบจะเต็มแล้ว ถ้าถ้ามันเต็มผมก็ได้ไปที่อื่นเลย เอาเอาระเบิดไปกิน เออ โอเคโอเคตอนนี้เพื่อนเราปาเกราะบาเรียให้แล้วนะครับตอนนี้พวกแมลงจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับ คือที่ผมบอกว่าพวกแมลงไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับมันก็จริงนะครับแต่ถ้าพวกมันบุกเข้ามาในนี้มันก็สามารถทำลายเราได้ครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตรงนู้นเลือดเลือดน้อยเลือดน้อยข้ามมาข้ามมัน เฮ้ยตัวตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยผมต้องรีบหนีก่อน เฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัวโหดครับ อ๋ออ๋ออ๋อตายแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อผมนึกว่าสงสัยเพื่อนเราโหดครับเพื่อนเราก็เลยสามารถฆ่ามาได้นะ ยิงปืนพบใส่มันอ๋อไม่ต้องยิงเลยนะ ปืนพบนี่ก็ดีดมากเลย อีเล้งบินเลย ฆ่ามันฆ่ามัน เออนั่นแหละ เอาไป ยิงฆ่ามัน ยิง โอ้ย ทุกคนใครก็ได้วางเกาะตรงนี้ใครก็ได้วางเกาะตรงนี้ขอร้องขอโอเคเขาวางเกาะแล้ว กระหน่ำยิง เออยิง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 เข้าไปหมดแม็กโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวโหดไอตัวโหดนี่ นี่เอาไปเอาไป เดี๋ยวนะ ปาระเบิดไป เดี๋ยวคนกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน Sigma เหรอ Sigma boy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  เหรอ Sigma boy เหรอ Sigma เอ็ม boy เหรอคือตรงนี้นะครับเราจะต้องเจอกับบอสอีกแล้วนะ กำจัดไอ้พวกนี้ก่อน โอเคครับตอนนี้ก็ถึงรอบบอสแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลยนะ เพราะว่าบอสจะมาแล้วนะแล้วตอนตอนนี้เอ้ยบอสมาแล้วครับถ้ายินเสียงคำรามไปว่าบอสมาแล้วนะ บอสเคลื่อนที่มาจากไหนต้องรู้อุ้ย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 มันโผล่มามันโผล่มาหลบก่อนหลบก่อน ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอ้ยมันหล่นลงไปแล้ว เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโอ้โห โอ้โห อยู่ไหนบ้างอยู่ไหนบ้าง อ๋อนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ปาระเบิดไป เออเอาไปกิน ยิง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 โคลง โอเคมันอยู่ตรงนั้นครับมันอยู่ตรงนั้น มันพ่นใส่เพื่อนเราตลอดเลย ยิงมัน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  มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว เออน่าจะอ๋อนั่นนั่นนั่นครับนั่นครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเพื่อนเรากระเด็นครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นเหมือนกันครับ กระเด็นออกมานอกเกาะบาเรียแล้วรีบขับเข้าไปในบาเรียเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเห็นหลอดเลือดแดงมาแต่ไกล ยิงฆ่ามัน ปาระเบิดไป ระเบิดอันสุดท้ายยิงโอเคครับตอนนี้เราก็สามารถกำจัดมันได้แล้วนะ แล้วก็เชิญไปปักธงครับ อ่ะปักธงเลยนะโอเคครับผมจะทำการปักธงนะ ทำไมอ๋ออ๋ออ๋อผมปักธงผิดที่ครับ มาตรงนี้มาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้ โอเคครับคือคนที่สร้าง damage เยอะที่สุดนะครับ ก็จะได้มาปักธงครับ มายืนบังนะโอ้ยยืนบังโอ้ย ยืนบังโอ้ยมายืนบัง <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ชนะด่านด่านทะเลทรายนะมันมีหลายด่านนะไม่ได้มีแค่ด่านเดียวนะ มีประมาณหลายด่านเลยครับที่ผมยังไม่ได้เล่นนะ เล่นหนึ่งด่านก็ประมาณสิบนาทีนะ หลังจากที่เรากลับมาที่ค่ายนะ ไม่รู้มันชื่อเรียกว่าอะไรนะผมก็เลยเรียกว่าค่ายนะ เอ้ย ทำไมขาทุกคนเป็นอย่างเงี้ย ขาทุกคนครวยมากไม่ใช่ดิขาทุกคนมัน ใครเนี่ย อะครับ ก็เราก็จะได้เงินมาอีกแล้วนะ ชุดเกราะแบบพิเศษ ถ้าชนะจะได้ชุดเกราะแบบพิเศษเหรอ ผมคิดว่าจะน่าจะลองดูนะ งั้นเดี๋ยวผมลองมาทำดูคลิปหน้านะ ก็คือไม่ได้เล่นมันมานานนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะไม่ใช่ปืนแบบนี้นะครับ ผมจะเอาเป็น อาร์ พี จี แล้วก็ปืนปืนเอ้ย อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาหน้าเกวิ่งมา เฮ้ย คุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยใครเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย คุ้นมากเลยเนี่ยคุ้นมากเลย คุ้นมากเลยคุ้นมากเลย นะวันนี้ก็จากกันไปเท่านี้นะครับ ก็ เป็นเกมที่เรียกว่าสนุกใช้ได้เลยนะเกมเนี่ย ก็จะขอปรับชุดเกราะให้มันดูดีก่อนนะครับนะ ซึ่งถ้าเราชนะด่านไหนแล้วเนี่ย เราก็สามารถมาแลกที่ไอหมอนี่ได้เลยนะ ก็คือเมื่อกี้เราชนะด่านทะเลทรายใช่ไหมก็ให้เรากดไปที่ด่านทะเลทรายเลย เมื่อกี้ฝาแฝดผมไหมเนี่ย เฮ้ยผมคุ้นๆนะ หน้าเหมือนผมเลย เฮ้ยหน้าเหมือนผมเลยจริง หน้าเหมือนผม ใส่หมวกก็เหมือนผมครับ ฝาแฝดไหมเนี่ย ฝาแฝดไหมเนี่ย คล้ายๆฝาแฝดอยู่นะ คล้ายๆฝาแฝดอยู่ คล้ายมากเลย ใช่ฝาแฝดกันไหม ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอ่อ ไหนเอฟถ่ายรูปอะ ช่างมันเถอะเราไม่ถ่าย เราค่อยมาดูคลิปนี้ย้อนหลังไม่เป็นไรนะ บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย ขอให้ไปดีนะ เอ่อ ก็วันนี้เราก็จบไปกับคลิปนี้นะ
โอ้ย
ดูซิว่าเขาอยู่ไหน ผมจะลองหาเขาดูนะ เขายังไม่ได้ออกไปทีโอเค ผมสีเหลือง น่าจะเป็นผู้หญิงนะแต่ถ้าผมสีเหลือง
ยาไอ้ยาแก้แพ้
เอ อเดี๋ยว
เม็ดยาวยาวลิ้นดี
เดี๋ยวผม อ๋อ นี่ไงครับ
ยานี่
เจอแล้ว
อะไรก็เป็นอะไร
ได้แล้วครับ
กั้นเดี๋ยวอยู่นี่
ก็ทำการส่งไปแอดนะครับ
อ๋อ
แอดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็แอดเรามา
คันเนอะ
เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนอาวุธให้เหมือนกับเขานะ
คันเหรอบ่
กั้น
เปลี่ยนให้เหมือนที่สุดเลยนะ
คันต้องกินยาเม็ดข้าวเลย
ยาได้
เรา สองคนมีอะไรที่เหมือนกันมาก
โอ้ยยังคันเลยไหม
กั้น
แค่น่าจะแตกต่างกันที่เพศแหละมั้ง
เดี๋ยวกูมานอนมาลูกมา
เออ แล้วก็
อ๋อเออ
ไม่รักให้ที่เลย
อันนี้นะครับก็จะ
อืมอืมอืม
โอเคนะ
โอ้ย
ก็วันนี้นะครับก็จบไปแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวกูมานอนนี่มา
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวกูเร็ว